พี่น้องครับมื้อนี้โชคดี YouTube Thailand พาพี่น้องมารับชมบรรยากาศซื้อขายงัวอยู่ตลาดเชียงหวาง จังหวัดยโสธรครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันอังคารที่22สิงหาคม ครับ ตลาดซื้อขายมื้อนี้คึกคักงัวเนื้อขายดีพี่น้องครับตัวผู้ตัวนี้แม่เพิ่นตีเป็นเนื้อไปเพิ่นขายเลย50,000ครับ ซ้ำยักษ์นี่ครับตัวละ50,000ตัวนี้ขายเลยครับผมตัวนี้ เพิ่นขายรอขึ้นรถจังเดียว ขายเรียบร้อยปิดการขายตัวนี้50,000บักใหญ่เลยของพ่อขายเท่าไหร่นะ ผู้บ่ งัวเนื้อนะพอเนาะ หลายปานใดพอ
65 16,500
16,500บ่ แล้วนี่สายเหนือนะพอเนาะสายขุนสายขุนสายขุนเบิ่งพี่น้องเปรียบเทียบระวังตัวละ50,000ครับตัวไหนตัวนี้
16,500
16,500 ซ้ำยักษ์กับพี่กับน้องเนาะโอ้อ่อนซ้อนเอา ขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมครับผม อย่าลืมครับพี่น้องครับผลิตภัณฑ์วันพารวยของบริษัทวันพารวยครับผมใส่ในคอกปศุสัตว์ทุกอย่างป้องกัน การเกิดโรคภัยไข้เจ็บกับ วัวกับควายเลยครับพี่น้องเด้อปศุสัตว์ทุกชนิดวันพารวยติดต่อคุณต่ำได้ครับ คุณโชคดีหรือคุณโชคดีครับผม 0806192597 ป้องกันรักษาโรค lumpy skin ได้พี่น้องครับป้องกันบ่เกิดของโรคภัยไข้เจ็บของสัตว์ ทำให้สัตว์มีสุขภาพแข็งแรงดีแล้วก็ บ่มีโรคภัย ครับ คนในฟาร์มปศุสัตว์เลยครับจุลินทรีย์เข้มข้นนำเข้าจากต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ หมื่นเท่าไหร่พอ เอาไหมเบิ่งราคา
ราคา6,500
6,500เนาะ อ้าว6,500พอมีเลขโทรศัพท์บ่ใส่มาเบิ่ง เอามาเลย
094
094
298
298
7809
7809ว่าตัวผู้พี่น้องเด้อตีเป็นเนื้อไป หนักประมาณคือสิประมาณ200โลได้เนาะพอเนาะ ตัวผู้ครับ พอพันบ่ได้เนาะพอมันน้อยเนาะมันผ่านเกณฑ์เคิน สูงเมตร30บวกๆเนาะพอเนาะ30บวกๆเอาพี่น้องครับคึกคักมื้อนี้ มาตีละไม้ไทยนั่นเนี่ยพี่ตัวไหนครับตัวไหนตัวนี้หน่อย
เปิดไป12จ้ะ
12,000เนาะ
จ้ะ12,000
ระวังตัวละ50,000ก็ตัวละ12,000พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ <laughs> โอ้ยบ่แม่นพอกับลูกมันเนาะแต่ต้นแม่ตัวนี้เขาตีเป็นเนื้อไป50,000เป็นขายแล้วรอขึ้นรถ12,000ได้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ใส่เลขโทรศัพท์ผมนิดนึง โทรศัพท์
093
093 083
083 1785จ้ะ
1785ป้าพี่น้องมึง <laughs> เทียบตัวระวัง12,000กับตัวละ50,000เอาพี่น้องมาว่าเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้สายเนื้อพี่น้องครับ เดี๋ยว สายเนื้อสายเนื้อ โชคดีซุปเปอร์แลนด์ครับผม นี่ก็เนื้อมากนี่ตัวนี้ไปนอนี่อีพอเอ้ยนี่ ฝั่งนี้โซนเนื้อเด้อพี่น้องเท่าไหร่ครับพ่อนาครับ อยากได้
36,000ครับ
สามเท่าไหร่ก็
36,000
36,000 ตีเป็นเนื้อนี่เนาะ
แม่น
บ่แม่นพอพันธุ์นี่เนาะ
บ่
โอ้มันล่มเนาะหนอกมันล่มโอ้พี่น้อง นี่ละส่งนี่ประมาณพี่น้องครับ สูงสัมปากผมนี่ก็ประมาณ150บวกๆความสูงเพิ่น กกหางบ่ครับ เอามือว่าไหนพี่น้องทั้งบ้านนะว่าให้ทายคอแข้งคอขาคอหน้าคอหลังให้แน่เอาทายนี่ครับ เอา30,000โอ้ยเนาะตีเป็นเนื้อไปเนาะเอาใส่เหล็กมาบ่ว่ากัน เลขโทรศัพท์อ้าย มีบ่ ลองบอกเบิ่ง
089
089
585
585
5495
5495เนาะ
ครับผม
บ่รอดแท้ว่าเซ็ตนี่ <laughs> เซ็ตได้ห่างแท้เนาะเอาโทรมาพี่น้องเปรียบเทียบระหว่างทางไหนเด้อนี่ประมาณก็300กว่าโลได้อยู่เนาะ
ครับ
300กว่าโลกว่าเอา หัวสนามนี่แหละครับ บ่ทันไปไกลไส เพิ่นตอนอยู่ครับนะ แต่แล้วพอ เอ้า แม่ลูกคือได้มาอยู่หม้องนี้ล่ะ
แม่ลูกอยู่นี่ครับ
อยู่นี่เนาะเขาบอกเขาดงนี่มันเป็นดงว่าเนื้อเขา เท่าไหร่ล่ะพอแม่ลูก
35ครับอยาก
35,000แม่ลูกอยากได้เนาะ35เนาะ
ครับลูกตัวแม่ยังดี
ลูกตัวแม่อีกต่างหาก35,000แม่สูงประมาณเมตรเท่าใดพอ
เมตร30
เมตร30ลูกเมตร20เนาะ
ครับ
พี่น้องเบิ่งเอาเด้อมันเปื้อนขี้หน่อยนึงนะ คอแข้งคอขาเพิ่นเบิ่งเอาพี่น้องทางบ้านถามให้ว่าทายเบิ่งคอแข้งคอขานมยังไข่อยู่เลยเนาะให้นมลูกอยู่ลูกจักเดือนแล้วนี่
ครับ ลูก5 เดือนครับ
5 เดือนกว่าเนาะ มีใบมีหลอดบ่พอ
ฮะ
มีใบหลอดมีบ่บ่มี
บ่มีครับเซ็ตตัว
อ๋อครบในบ้านเนาะเพิ่นลูกมาจักลูกล่ะ
สองลูกครับ ลูกตัวสองเลย
ตัวสองตัวนี้เนาะ
ครับ
ลูกสองตัวนี้เด้อครับเด้อ35,000เนาะราคาต่อรองกันได้ ต่อได้นะพอเนาะพอบ้านใดครับ
อยู่ บ้านหนองบัวครับ
อำเภอนี่เนาะ จังหวัด
พนมไพร
ฮะ
พนมไพร
โอ้พนมงวพนมไพรเขาทายอยู่เด้อพี่น้องเด้อข้อไล่ๆนี่ก็เบิ่งเอาพี่น้องเด้อ35,000ต่อรองกันได้ เอาขอบคุณหลายพอเอ๊ะเมื่อกี้ขอเบอร์โทรหรอบ่
ยังครับ
เอามาใส่มาใส่มา
084
084
416
416
8639
8639
ครับ
35,000ต่อรองกันเอาแม่ลูกลูกแม่ลูก ตัวที่สองของเพิ่น เอาโซนงัวเนื้อไปที่นี่ โซนงัวเนื้อนี่ก็งัวเนื้อเด้อครับ นี่ก็ซาโลเล่เท่าไดพ่อซาโลเล่พี่ ห้องเท่าไหร่ ราคา40,000ครับแม่ลูกลูกผูเนาะพ่อเนาะพี่เนาะ แม่ลูกลูกผูซาโลเล่เด้อ โอ้แม่ยาวแห้งเนาะ เอาโอ้เล็บเพิ่นถึงเงื้องหน่อยนึงครับแม่เพิ่นเด้อแม่เพิ่นเล็บเงื้องหน่อยนึง เล็บเจิดหน้าเจิดหลังหน่อยนึง40,000ห้อง40,000ตัวนี้ก็แม่นเนาะ
บ่ของเขา
บ่
ขายกันแล้ว
เอา40,000ซาโลเล่ เอา ลูกตัวใดของเพิ่นนี่พี่
โอ้ยผมก็บ่ฮู้สายพันธุ์มัน
ซื้อมาเนาะเอา
เออ
พี่ใส่เลยโทรศัพท์ผมนิดนึงโทรศัพท์พี่
061
0 061
053
053
4374
4374เด้อครับพี่น้องมักชอบโทรซาโลเล่ตัวผู้
ลูกนอกกันล่ะจักว่ามันลูกอีหยังบ่ฮู้ชื่อพ่อมัน
เนาะ มีใบหลอดอยู่เนาะเบิ่งลักษณะเบิ่ง
เขามีใบมีหลอดให้อยู่
นั่นน่ะเบิ่งพี่น้อง
เออ
แต่ว่าเป็นตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อเอากับบ่ว่า ราคาเป็นไงไอ้ช่วงนี้ พอได้อยู่มั้งเนื้อมันขายดีเนาะ
ราคาก็พอได้ขายอยู่
พอได้ขายอยู่เนาะ
แม่น
เมื่อกี้ต้นนั้นบอกคำนักนะ50,000
เออ
ขายไปมัดไว้มันรอขึ้นรถนะ ไอ้เราบอกว่ามันราคาพอได้อยู่ครับพอฟังพอยังอยู่ พอฟัดพอเวียงอยู่ตรงนี้ ดงง้อเนื้อตัวนี้ครับ ดงง้องามอีกฝั่งหนึ่งเท่าไหร่ล่ะพอจากได้ เนื้อ
เนี่ยได้8,500
ตีเป็นเนื้อ
18,500
โอ้ยบักใหญ่เองเนาะพอ โอ้ยเฮ็ดบุญเดียวพอดีเนาะเซาสำนี่เนาะ
โอ้ยครับพวกนังเดียว
เออคักมันยังเลยสูงเมตร 40เฮ็ดบุญแล้วพอดีแล้ววะ เอาตีเป็นเนื้อไป18,500มีเลขโทรศัพท์ใส่มา
084
084
953
953
1131
1131เฮ็ดบุญแล้วพอดีพี่น้องตัวสำนี่เนาะ ลูกชายแต่งเมียแล้วพอดี <laughs> พูดอ่ะโอ้เหนือบักไรพี่น้อง เออเอา เป็นไงล่ะ ขายล่ะ
ยัง
แม่ลูกบ่
ครับ
เดี๋ยวเด้อ
แม่ลูกแม่ลูก
ผมไทย
อ้าวไทยเหมือนกันนะหัวหน้า
เด้อไทยเด้อ
ครับ
พี่น้องที่ว่าทั้งบ้านเนี่ยให้มันทายโครงสร้างมันทายได้แค่นี้แหละพี่น้องเพราะงัวมันติด
แม่นม้วนหลาย
เอองัวมันหลาย
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจกันเด้อได้เท่านี้แหละครับแม่ลูก
แม่มันนี่บ่
ห้อง
เศร้าสองหัวหน้า
แม่เพิ่นสิขาย 22,000
ต่อได้ หัวบ่หัวหน้ายังไปบ่
ต่ออยู่ต่ออยู่
บ่รอดบ่รอดบ่รอด มันหลุบมันหลุบมันหลุบ ห้องน้อยๆน้อย บ่แม่น มันหลุบแล้ว
แม่มัน22,000นะพอเนาะ
ครับ
ลูกมันสิขายเท่าไหร่
ลูกมันห้อง16,000
ทั้งหมด36,000สองตัวรวมกันเนี่ย36,000
ให้ได้30,000ไปบ่เล่นดอก
ตัวผู้พี่น้องเอาเบิ่งกันเอาพี่น้องเบิ่งตามนี้ล่ะ ได้เท่านี้แหละครับสูงลูกสูงเมตร 30บวกๆแม่สูงเมตร 50นิดๆอยากขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึงมันขาดหญ้า เอาเรียกมาเรียกมาโทรศัพท์พอ เรียกโทรศัพท์มีบ่ เออมา
นั่นเบิ่งก่อน
36,000พี่น้องสองตัวนี่
นั่น
ตัวหลังบ่
ครับ
065บ่
ครับ ครับ
1012067
ครับ
ครับ เอาบอกง่ายๆนี่แหละครับพี่น้องครับเปิดโป่งๆเลย อุ้ยบุญกฐินตัวนี้แล้ว แล้วเลย
เจ้าว่าไงว่า30,000แม่บ่ขายแม่
ไม่หยังล่ะเสียงหยังกันครับ
โอ้ยงัวครับ
นี่บ่
บ่พี่ตัวพี่
ตัวใด บักใหญ่นะบ่
แม่น
ในห้างเขามาต่ออยู่บ่ใส่ตัวใดเนี่ย
นี่ในห้างคนต่ออยู่นี่
ต่อตัวใดในห้างให้เพิ่นหลายปานใด
บ่ได้รอด 30,000
รอดสามบ่
เขาให้10,000ยิบหี 100%
วาด ใหญ่เลยวะ เป็นเนื้อพี่น้องโซนนี้เป็นเนื้อนี่30,000เพิ่นห้องไว้ 30,000เพิ่นห้องเพิ่นรอดไว้30,000เพิ่นบ่ขายเพิ่นว่า
น้ำย่อยปอกๆแบบ
เอ้ามาถ่ายงัวเนื้อให้เบิ่งพี่น้องเด้อ ต่อไปสิไปงัวงามต่อ นี่ต้นนี้30,000ในห้างให้แล้วไอ้30,000รอดเพิ่นบ่ขาย <laughs> พุ่นน่ะต่อรองกัน ให้เพิ่น
ดู
ให้เพิ่น ลุบ
3,000หมดแล้วกันขาย 3,500 หมดแล้ว
อุ้ยนี่แม่นมันเลย เพิ่นให้30,000รอด
แม่นครับรอด 30,000อยู่
เอา รอดบ่ได้อยู่เนาะ เอาที่เราใส่เหล็กมา
จำบาทละนี่ไหม
ป้อมบาทตัวนี้
เขาจะขายกันแล้วครับ
เท่าไหร่คันนี้หน่อยนี่
ขายกัน 7,500 บ่
บ่มัดไว้ซื้อเนาะ
แม่น
รอขึ้นรถ เอาเหล็กมาที่หลักโทรศัพท์ มีบ่มีตัวเดียวบ่
ครับยังตัวเดียว080ครับ
080
485 5575
485 5575 ปุ่นเพิ่นเร่งด่วน30,000รอดเพิ่นว่า
เพิ่นเสร็จแล้วล่ะ
อย่าฝ่าไปใส่เด้ออยู่ดีเดี๋ยวก็ได้ขาย
อย่าเพิ่งไป มาเอาเงินมาให้ว่า
โอ้
นั่นนะผู้ให้คือกันเละๆคือกันนั่นล่ะ
ตัวนี้ขายแล้วครับ 7,500ตัวนี้แต่ว่าเอารอขึ้นรถโง่หน่อยตัวนี้7,500ไป ยัง ไปพี่น้องนำกันมานำกันมา พูดนะเร่งโซ่พลังกันเร่งกันอยู่
ซื้ออยู่ทัน6,000
โอ้นี่ก็ซื้อไว้เลยพี่น้องเตรียมขึ้นรถได้นี่
บ่แม่นบ่ให้
ได้เหรอยายเอามาจากตัวนี่
มาหาโตจ้า
ตัวนั้นขายแล้วบ่
บ่ค่ะยังคู่นี่
ฮะ มาคู่นี่บ่
ยังคู่นี่จ้ะเดี๋ยวคู่นี่
ขายไปไหน
ตัวละ11,000
ตัวละ11,000บ่ผูมันทั้งสองตัวเนาะ โอ้แฟนซีครับพี่น้องไล่ๆเด้อตัวละ11,000เด้อ มองหมื่นขายได้บ่มองหมื่นขายได้บ่
บ่จ้ะราคาขายแล้วจ้า
โอ้มองขายมันเลยเนาะ
จ้า
นี่น้อยสูงเมตร 20ง่วยนี่ประมาณบ่ถึงปีหรอกพี่น้องตัวผู้ เอาไปขุนไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ11,000เนี่ย นี่น้อยนี่แหละครับ ตัวหนึ่งลายตัวหนึ่งขาว ตัวหนึ่งสีลายตัวหนึ่งสีขาว มาที่หลักใส่เหล็กมา
จ้า
เบอร์โทร
093
093
442
442
8583
8583
จ้า
อุ้ย ผู้อันตรายเนาะ ใส่แตกเลยในตัวนี้มันตำแม่ตัวนี้ตำตัวนี้นะ
จ้า
ตัวละ11,000พี่น้องซื้อไปขุนต่อเนาะเอาไปเลี้ยงต่อง่วนี่ประมาณบ่ถึงปี
จ้า บ่ค่ะ
เต็มที่กับประมาณ7 เดือนเนี่ย เอาไปที่นี้เบิ้งเอ้าพ่อของแปลกเหรอ คุณพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เนี่ยเจอแล้วเท่าไรพอ บอกมาเลยราคา
ไปได้ถามอยู่
28บ่
แล้วถามเอา
48เจอพอเราประจำ48พ่ออยู่นอนมันงามตัวผู้โอ้ยตัวแม่
ให้เขามา
ตัวเมีย ซาโลเล่ ตัวเมียเด้อพี่น้อง ครับเข้าใจอยู่ครับห้องนั่นครับแต่กลับบ้านเอา48ครับ น่าจะเป็นเหล่มันแหละเนาะมันมีน้ำรางเนาะมันมีน้ำรางเป็นเหล่มันแหละเนาะพี่น้องเป็นเหล่มันตัวนี้ครับเพราะมีน้ำรางเลยมันมีบื้อมันน่ะ เบิ่งง่ายๆตัวพี่น้องอะเหล่มันตัวนี้เด้อเอา48งัวคุณพ่อนี่นะมาไปได้กับเจอแล้วก็ทายให้เดี๋ยวได้ผมบอกทุกทีพ่อเตรียมเบอร์โทรศัพท์ผมเด้อ โอ้เหล่มันน้ำรางแม่เรา
งอนตลาดอยู่บ่
เอา
น้องงอนตลาดอยู่บ่
48ใส่เลขมาโทรศัพท์พ่อ0
92
เอาไหมเบอร์
092
092
691
691
1562
156
2
62ความสูงงัวนี่ของแม่นี่สูงประมาณเมตร 40ลูกเมตรหนึ่งเนาะเมตรกว่าเมตร 10กว่า ลูกเราจักเดือนละ
มันสิ5 เดือน
5 เดือนกว่าเนาะเล่มันเด้อพี่น้องเด้อเล่มันเล่มันเอาเบิ่งคอแข้งคอขาเบิ่งให้เล็บบ่มีตำหนิครับ พับหน้าก็มีน้ำล่างมีนมนมก็ซีครับ เบิ่งไทยยาวไปเท่านี้ โอ้พอเอาไปเลี้ยงอยู่พี่น้องมันยาวเนาะพอเนาะยาวประมาณ2 เมตรกว่ากับ2 เมตรครึ่งๆ ปึ๊บประมาณ2 เมตรครับ อุ้ย เอางวดตั้มงวดตั้มระวังเด้อ
ย่างไปใส่อีก
ไปใส่ละยายไปใส่เสียไปใส่ เสียไปใส่
ข้าวุ่นวายกันที่ว่า
ถ้าคุณไหวงัวส้น
ว่าส้นกัน
นี่น้อยนี่แน่ขายเท่าไหร่
ว่าไหนขายจ้า
ตัวละ 14,000
ต้นละ14,000เนาะ
แม่นบ้านไหนขายอยู่
เอา ความสูงของงัวนี่ประมาณเมตร 20เมตร 20เมตร 20สวัสดีครับ ความสูงงัวประมาณเมตร 20เด้อ ตัวผู้ 14,000เนาะแม่โอ้เนื้อหลายอยู่พี่น้องเอาไปขุนต่อ เอาไปขุนต่อเด้อพี่น้องตัวนี้ครับ14,000งัวเนื้อ ตัวนี้มันงัวไทยเด้นี่หน้าแก่ๆนี่งัวไทยเด้นี่14,000นี่ แต่ว่ามัน
ไทยมีบือมีเรื่อง
มาไทยไทยลูกพา
ไทยมีเบอร์ ให้พามาเนาะตอนนั้นเล่เนาะ
แม่น
เล่กระเทินเกินเล่กระเทิน
อันนั้นก็เล่มันคือกัน
เล่มันเล่กระเทินเกินเล่กระเทินสิเป็นเล่กับบ่เล่สิเป็น
สิเป็นบามันก็บ่เป็น
14,000 ใส่หมายเลขโทรศัพท์มา
093
0 093
082
082
8788
77
8788
8788เอาไหมเอาไหม
093 082 8788
09 ครับ ครับผมขอบคุณหลายๆครับขอให้ร่ำให้รวยขอให้มาเด้อแม่ มักตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ2 เมตรกว่า48,000โทรมาต่อกันเอา จักพ่วงละพอ3พ่วงบ่
สามพ่วง
<laughs> พ่วงเท่าใดพอโต้เท่าใดเอา ตัวผูหมดเลยเนาะ
นี่หมื่น ตัวนี้19,000ตัวนี้21,000ตัวนั้น25,000ตัวนั้นมัน
ต้นนั้นต้นแม่บ่
แม่เบิดตัวละ
เอาไม่เบิ่งผมนึกว่าตัวผู้ เดี๋ยวถ่ายข้างหน้าก็ได้พี่น้องมันเข้าบ่ได้ครับ แม่เขาเท่าไหร่พ่อ
ให้เขาห้อง20,000
21,000แม่เขาหายเท่าไหร่
19,000ห้อง
19,000แล้วแม่เขาพุ่นล่ะ
ห้อง25,000แม่มัน
25,000
แม่มันได้4 เดือน
25,000มองห้องไว้เนาะ
ห้อง
โอ้ย มันเขาไปถ่ายไปไหนพี่น้องเดี๋ยวเอาตัวเดียวกัน อันนี้ก็แม่นบ่บ่แม่น
บ่แม่น
เออเอาไปก่อนลูกไป เออโอเคราคาทวนเอาพี่น้องไปก็บางเทียบเอาเด้อ เบิ่งคนไทยเบิ่งก่อน ตัวแม่3ตัวส่วนมากตัวแม่เพิ่นเสียไปไว้ด้านพูนทิศตะวันออกบัดทีนี้มันสงสัยเขามาแล้วมันเข้าบ่ได้ ก็เลยมาอยู่ในดงตัวผู้เอายางพอยางงวดติดงวดติด เอาถ่ายเบิ่งหางเบิ่งก้นเบิ่งดากมันก่อนน่ะ เอาพอได้อยู่ครับผม อุ้ย โอ้ย เดี๋ยวไปเท่านี้พี่น้องมาได้เท่านี้เด้อ งัวมันต่ำงัวมันต่ำอะไรต่ำกันมันสนาม 20,000 21,000 99,000 25,000เอา ราคาตามนี้พี่น้องครับ 25,000 19,000 21,000 งัวแม่มาเลย มันเคยมีลูกมาบ่พวกนี้ มันเคยมีลูกมาบ่
เคยมี
ตัวไหน
ตัวนี้
ตัวกลางมีลูกมาเนาะ
เคยมีลูก
แล้วแม่นั่น
ตัวนั้นมาก
ตัวนั้นแม่สาวแม่นี่ก็
แม่นี่บ่ฮู้
บ่ฮู้เนาะเอาใส่เลขเบอร์มา
061
061
041
041
6383
6383
ถูกต้อง
งัวบ้านไหนพอ
พนมไพร
พนมไพรเนาะพอระวังตัวนี้ เขายาวๆระวังนะพี่น้องนี่เขาลำยำนี่โอ้ คุณนะเขา <laughs> มักโทรมาพี่น้องไปก้อบางเทียบเด้อเอางัวแม่มาด้วย3ตัวมันเขาไม่ได้ นี่สาวน้อยหัวสนามแล้วครับเมื่อกี้เขาไปดงงัวผูไปแล้วมาเบิ่งผู้สาวมาที่นี่สาวนี่น้อยมือนกมาหนาเนาะหัวหน้าเนาะ เอาถ่ายเห็นครับ พูดแล้วครับผมออกมาตั้งแต่ดงสนามง่วงง่วงเมื่อกี้นะ 16,500ตัวนี้ครับ สาวน้อย
ซื้อ13 400 17
สลางน้ำลางก็มี จะดื้อมันจุนบ่วันหรอวะ เอาเบิ่งกันเอาพี่น้องเด้อแข้งขาดี16,500เด้อตัวนี้ 16,500
หัวลุ้นขายเท่าไหร่ล่ะหัวลุ้น
16,500 16,500
ที่35แหม
มีตัวเดียวป่ะ หัวหน้ามีตัวเดียวป่ะมีอีกป่ะ
ตัวใดล่ะ
เอาใส่เลขผมนิดนึงก่อน เดี๋ยวโทรศัพท์
093
093
547
547 2143 ขอบคุณหลายด้วยครับเด้อครับให้มานำกัน16,500ต่ออะไรอยู่เนาะ เอาไปที่นี่สิเขาไปดงง่วงงามไปนี่พี่น้องครับดงง่วเนื้อออกมาแล้วไปที่นี่ เขาไปดงง่วงงามอุ้ยตัวนี้เด้อ35,000ตัวนี้รูปๆคำใบ รูปๆคำๆใบๆนี่แหละ เท่าไหร่พี่
35,000
โอ้คุณแม่ละเบิ่งอยู่เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาแหวกให้เบิ่งเห็นเลย เบิ่งนมมันเดียวแม่เนาะ มีติงนมซี
มันว่าน้ำบักจับเด้อ
คุณแม่เรามาซื้องัวเลี้ยงชาวบ้านก็มาซื้องัวเลี้ยงกันเอาไทยให้เห็น พับหนาก็มีน้ำรางนี่ยาว ไม้เครื่องไม้บรรทัด น้ำรางยาวเครื่องไม้บรรทัดแข้งขา เล็บบ่มีตำหนิ มีตุ่มหนึ่งตุ่มครับข้าง สวงเรา แม่เราต่ออยู่ คืออยู่โอเคอยู่ เดี๋ยวเพิ่นกำลังต่ออยู่ผมไปรบกวนเด้อ โอ้ เป็นตะแพงเนาะตัวนี้เนาะ เป็นตอนซ่อนเนาะงัวแม่ละมัวไทยจะออกลูกมาเป็นตัวแม่อีกนะฮะ เพิ่นสิให้แต่แม่เอาไปแต่แม่บ่ โอ้ยสิแยกให้ลูกมันหน่อยๆเอาไปนำกันเนาะพอเนาะ
ลูกก็สีดีสี
เออเท่าไหร่ล่ะหัวหน้าห้องว่าเท่าไหร่
29
29,000แม่ลูกลูกกับแม่
แม่นครับลูกสีแดงปอด
ลูกกับสีแดงอีกต่างหากเอ้าเห็นนมคันสิแบ่งลูกไปไอ้แบ่งแม่ไปลูกมันก็สิอยู่จังได๋พี่เนาะเอาไปนำกันพอ29พอเอา แม่เป็นงัวไทย ไทยกลางเนาะ ได้จักลูกล่ะ
สองครับ
ตัวที่สองเนาะเอาพี่น้อง ก็เบิ่งแต่ว่าเราเลี้ยงลูกเราดีเห็นบ่ ไทยกลาง29,000พอเอาพี่น้อง พอเอา29,000คุณน่ะมีหอดบือแม่นบ่
แม่น
จักเดือนล่ะลูกเพิ่น
2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่า เอา29,000ปฏิละหัวหน้าใส่เลขไหมผมโทรศัพท์
0904
0904
969
969
452
452 29,000ฝากโทรมาเอาพี่น้องครับโทรมาต่อกันเอา ตอนนั้นเพิ่นต่อกันอยู่ คาดว่าสิบ่รอด ตัวผู้
มันบ่มีหยังขังไว้แห้งๆแม่เห็นเขาเห็นงานทั้งว่ามนต์ก็กันม่วนง่ายแล้วปล่อยเนาะ
งามอยู่แม่ จะน้อยออกกล้องมานี่แม่บ่ได้เด้นี่กำลังถ่ายอยู่นี่จัดการเลยเนาะหัวหน้าเนาะ ฮะ
โอ้ย
โอ้ยมันก็ ง่วงขังคองเป็นแนวนี้เนาะพี่เนาะ
ง่วงปล่อยผมเป็นห่วง
มันจะเป็นแนวนี้เหรอเนื้อหนังก็ดีอยู่
กัดเนาะพวกเหยียบพวกหยังกัดจังซี่หรอแม่
เออ เท่าไหร่เพิ่นให้เท่าไหร่
เพิ่นมาท่านวาอยู่ครับ
ห้องไว้เท่าไหร่ล่ะ
ห้องไป35ครับเปิด
35เปิดไว้
ต่อรองเองไหม
เอา บ่เป็นหยังแม่เบิ่งเอาเบิ่งเอา35ห้องไว้เด้อครับ พี่ลูกเบิ่งได้ล่ะพี่ลูกเบิ่งได้ CY บ่096หัวโหนกๆตั้งๆนี่มันเบิ่งง่ายกว่า เอาที่หลังหัวหน้าใส่เหล็กมา35,000 35,000ใส่เหล็กมา0
เป็นเบอร์โทรบ่
ครับผม
082
082
137
137
8553
8
8558
8558
กินใจบอก
เอาไหม
กำลัง
อย่าลืมเด้ออย่าหลงเด้อ
นี่บอกเบอร์ผู้สาวยากเนาะ090 082
082
137
137
3558
3558 35,000มองจากได้เนาะ
ครับ
มองขายมีในใจอยู่เนาะ
แม่ตัวเองไหม
สูงเมตร 30ไปปลายเนาะ แข้งขาบ่มีตำหนิครับ งัวขังคอกเด้อนี่ครับงัวเลี้ยงนี่ งัวเลี้ยงงัวเลี้ยงเอาพี่น้องครับมาสอบกัน
จอย น้องจอย
ขาดน้ำยาหานยา
ขาดยาขาดหัวอาหารน้องนี่ก็ผู้เฒ่าเลี้ยง
ผู้เฒ่าเลี้ยงเป็นแนวนี้แหละครับ
สีมันดีเนาะ
สีบดตกเลย
ที่แรกตามมันต้องพอเนาะ ได้มาไม่จะไปไหนเท่าไหร่
พี่พอละงัวพ่อที่ งัวพ่อบ่ งัวพ่อใหญ่บ่ แม่นบ่ โอ้ตัวนี้เดี๋ยวเบิ่งงัวน้อยตัวนี้กัน เอาเบิ่งงัวไทยไปที่นี่ครับงัวไทยพี่น้อง งัวไทยลูกกับตัวแม่เด้อไปที่นี่ครับแดงๆนี่แหละเอา บ้า ลูกเราคักเนาะ ลูกแจ่มเลยพี่น้องแจ่มเลยแจ่มแจ่มแจ่มเดี๋ยวเบิ่ง
แม่ขึ้นอีกแล้ว
แม่คืนนี้เลยบ่ งวดโอ้ใหญ่ยังใหญ่ไปแล้วเว้ย ไปไหนเหรอหัวหน้า เอาไปใส่นี่
ไปหาขายครับ
<laughs> เท่าไหร่ล่ะครับตัวนี้
เอาไปหา
10,000 กว่าบาทเนาะเอาฟาร์มยางขนาดเด้อมันสิบ่เด็ก <laughs> เอาดีเนาะผมเนาะ <laughs> เอาตัวนี้ก็เห็นก็งามอ่ะพี่น้องฟังนี่ผมว่าท่านเขาง่วงงามนะพี่น้องเขาง่วงอยู่ฟังนี่แม่ขึ้นแล้วเพิ่นว่าสั่น นมกำลังไข่ๆอยู่สิป้าลูกไปหาผู้บ่าวใหม่เนาะ
ลูก 2 เดือนนี่แหละครับ
ลูกสองเดือน
ง่วยสิย่างไก่มันจะขึ้น
เออ
ย่างไก่ง่วย
เป็นลูกหลอดบ่อ้ายงามเด้อ
ลูกหลอดครับ
หลอดบักใดครับ
ลูกช็อกโกแลต
อาดผมว่าอยู่ผม นี่แหละครับลูกหลอดลูก2 เดือนกว่า แม่นี่ขึ้นสิแววสิแววสามีใหม่เด้อว่านี่ครับ เนาะ
ไว้39
39,000พอ
ต่อได้ครับ
ต่อกันได้เด้อเอาลูกช็อกโกแลตลูก2 เดือนกว่า แม่ขึ้นเรียบร้อยเนาะ39,000มองได้มองอยากได้เนาะ
อยากมองอยาก
มองอยากห้องไว้ซื้อดอกครับพี่น้องครับ
ครับ
ต่อได้ ป้าลูกแพงเป็นลูกแพงลูกแล้วเนาะ งามไหมพี่น้องช็อกโกแลตเมื่อกี้ล่ะเนื้อหนัง ถ้าสมปุ๊บนี่ได้สามพร้อมนี่เนาะไอ้เนาะเอาใส่เลขมาไอ้โทรศัพท์เจ้า
080
080
464
464
2612
2612ฟ้าวพี่น้องครับ นี่ไทยแข้งขาแต่ว่าเล็บเงื้องหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าขังคอก
เล็บ ขังคอกเล็บเป็นอย่างเงื้องหน่อยนึง
ต้องจำดอก
เล็บเงื้องหน่อยนึง
อย่าไปว่าสิจำ
เอาไว้ จีบกันในสนามก็เป็นเว้ยเอาหัวหน้าแซวกันเล่นตัวนี้ก็งามเด้อพี่น้องเด้อนี่ของไผล่ะของพี่บ่ เอายาวๆเลยเดี๋ยวเพิ่นสิลั่นให้เลยตอนนี้เลยสิปล่อยให้เลยครับแม่ลูกเนาะ แม่ลูกลูกกับแม่พี่น้องแม่เป็นลูกงัวไทย ไทยกลางน่ะกลางเนาะ ไทยกลางเด้อ ลูกเรากับตัวแม่เนาะเอ้ยเนาะ ลูกกับตัวเมียเด้อ ลูกกับตัวเมีย เอาอยู่ข้างๆกับตัวเมื่อกี้แหละครับอยู่ข้างๆกันกับตัวนั้น ป่ะคักๆอยู่ตัวนี้ ลูกประมาณ 3-4 เดือนนี่บ่4 เดือนกว่า
4 เดือน
4 เดือน
4 เดือนเต็ม
เออประมาณ4 เดือนเต็ม ถ่ายงัวจนหัวงัวมันอยู่ตัวไหน <laughs> มันเห็นมันหูมันกาถึงหน้าเบิ่งตัว
แมนค่ะ
ผมถ่ายซุมือผมหัวงัวประมาณอายุจักเท่าไหร่ประมาณนี้ล่ะ
แมน
ราคาจังไดเท่าไหร่เอ้ย
ราคาก็อยากได้40,000ค่ะ
40,000หลอดได้อยู่ติ
จ้าได้
ปากกระโทรมาต่อนะเอ้าจะไปตำน้องที่ไหนย่างนั่นน่ะ <laughs> ตำน้อง ช็อกโกแลตตัวนี้40,000 40,000หลอดได้เรื่อยเนาะ
จ้า
ใส่เลขมาฝากเลขทางบ้าน
080
080
797
797
8463
8463พี่น้องโทรมาเด้ออยู่คู่ครับตัวเมื่อกี้ครับ
จ้า
ตัวเมืองเทพแล้วก็โทรคู่กันนะ
คู่กัน จ้า
ตัวนี้เป็นขายยัง ตัวนี้น่าพอพันบ่ได้เนาะ บ่ได้เบิ่งเพราะว่ามันองศามันบ้องมันบ่งามนะ ก็เบิ่งเด้อ
30,000 กว่าเกือบ 40,000
ฮะ 40,000 กว่า
38
พี่น้องไว้38บ่ เบิ่งง่ายตัว มันยาวตรงเล็งระวังใส่นะมันบ่ผ่านได้พอพัน เอาพี่น้องครับเดี๋ยวสิลงให้เพิ่นก่อนตัวนี้เพราะว่าเดี๋ยวคลิปสิขอไปโซนงงามนะพี่น้องตัวนี้ 40,000 รอด เอา ขอบคุณหลายเด้อเด้อ